เอานะครับ มาดูลีลาการดั้มของ รถ4ล้อกลาง ว้าว เป็นดั้มคอกเกษตรด้วย โอ้โห นะครับ ไม่ค่อยได้เห็นกันสักที ไม่ใช่นานๆทีครับผมก็เพิ่งจะเคยเห็น โอ้โยกนิดนึง นะครับ นี่จะเป็นไม้เศษนะครับ โยกนิดนึงอีกโอ้โห ล้อกระดกเลย ถอยนิดนึงครับ จะลงไหม ไม่ลงครับ โยกอีกนิดนึงที่ลูกพี่ หนึ่งสองโอ้ย สิลงบ่น้อมือนี่เอา ปล่อยมันลงเด้อลูกพี่เด้อ บ่ลงบ่ได้เงินเด้อมื้อนี้ เอาครับลงดำแล้วนะครับ พี่เขาจะทำยังไงต่อเอามาฟังอีกดูอีกรอบนึงฝั่งนี้ เอาอีกรอบนึงครับ ไม่ลงรอบนี้ก็คือคงกลับบ้านไปเลยนะครับ มันเป็นไม้เศษไม้มันแน่นนะครับ โอ้ยลงแล้วครับทีนี้ โอ้ยาวเลยครับ ยาวเลย โอ้โหนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสี่ล้อ กลางครับที่เขาเรียกกัน แต่ว่าพี่เขามาทำเป็นคอกเกษตรดำได้ด้วย โอ้โห สวยครับ โยกนิดนึงครับ แต่ก็ลงตรงนี้นะพี่ไม่ได้ดึงกันเลยนะ ว้าว สวยครับทำได้ดีมาก โอ้โหเขาใส่ไม้มาเยอะเหมือนกันนะ ครับ ถือว่าไม่เสียเที่ยวเลย